โอ้คือเสียเป็นหมู่บ้านคนแล้วนี่นะ อ่านก่อนบ้านนี่ยังนี่นะ ขายเกลือโอ้บ้านหมู่บ้านขายเกลือนะบ้านบ่อเกียร 1,000 ปีนะ
เออ
บ้านอีหยังวะหือ โพโพนี่เนาะ
อืม
ถ้าอ่านไปก่อนพี่น้อง เป็นบ่อเกียโบราณ บ่อเกลือพันปีอีก1 กิโลเมตรว่าซ่าน เอาไปเบิ่งเนี่ยเบิ่งบ่อเกียพันปีเนี่ยไปเบิ่งว่าเขาขายยัง
อ๋อ
โอ้ยหนทางมาโง่มาเหี่ยวเนาะ แม่นว่านครไทยก็เว้าคือกันกับเมืองเลยนี่ก็เสียสายไหลรองเดียวกัน แต่ทางพุ่นก็เอิ้นว่าไทยเลยเนาะทางพี่ก็สิเอิ้นว่าไทยนครไทยสินะ ไทยด้านเซยสินะ ไทยนาเฮวเสีย แต่สำเนียงเดียวกันพี่น้อง บ่อเกลือพันปี อีก500 เมตร หิวเขาแล้วเว้ย มีข้าวเหนียวใบเกียคือสิดีเนาะ โอ้บ้านบ่อโพว่าซั่นว่านะ
เออบ่เห็นบ่ละ ค่อยบอกแล้ว
บ้านบ่อโพ บ่อโพแต่งเป็นบ่อเกียเนาะ แต่ก่อนนี่เฮียนผู้ใดมีเกียนี่บ่อึดตายนี่เขาว่านะ อยู่ได้ย้อนพริกย้อนเกียนี่ก็ ขายของหิมถังเจ้าก็บ่จอดถามเพิ่นนี่ ซื้อมีแนวให้เพิ่นซื้อบ่
จะมีแนวซื้อบ่ฮะนะ
มันแม่นมองจอดดีๆก่อนจอดบ่ดีมันก็บ่จอดแล้ว
เออเนาะ เอาจากอยู่มุงเลยเหรอบ่อเกียร์น่ะเอาเข้าไปนี่ก่อบ่อเกียร์น่ะ
บ่เข้าไปดอก
ประตูสู่อีสาน
โอ้ คือสิบ่ได้เวดอกพี่น้องบ้านบ่พูน มาเวให้ซ้อให้ถามเพิ่นแหน่อยากเว้าภาษาเลยนำเพิ่นเว้ยเฮ้ย
แวบ่ อ๋อ
เบิดหรือยังหันคานะ
แน่แล้วก็มาเว้าลักษาให้มันก็แวบ่ทันละเอานี่ดิทางนั้นนี่ดิแวบ่
เบิด เว
เอาแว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 
เป็นตาเว
มันมีมองจอดมองยังอยู่นะ
มีหยังให้ซื้อบ่
เออซื้อขนมเส้นนะแม่นบ่
โอ้ยขนมเส้นบ่เป็นตาซื้อ
เอาบ่ซื้อบ่ไปเอาบ่
ไปทางหน้าดิไปทางหน้าดิ
ไปทางนั้นไปทางนั้น
เที่ยวนั้นได้ซื้อกล้วยหอมอยู่
โอ
มีก้ล้วยไข่ กล้วยหอมบ่แม่นเขียวๆบ่แม่นเขียวๆบ่นะ
บ่เห็นแน่ล่ะบ่เห็นกล้วย แม่นบ่แม่นกล้วยบ่
กล้วยหอมบ่ กล้วยน้ำเว
กล้วยน้ำแวบ่ มันกล้วยหอมทางน้ำอีกเหรอ
เขาเจ้าสินทางจังเนาะ
เออเขาเจ้าเที่ยวประจำแหน่
ไม่โซนนะเป็นแต่ว่าเอาเล่นเบาเล่นกับไม่โซนแต่ว่า ขายแต่เกียร์อ้อยต้อย
มันก็มีเกียร์
โอ้ยก็บ่ขายแนวอื่นแน่เว้ยเฮ้ย
บ่มีแล้วเว้ย
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบัดนี้
ว่าสิได้เว้าหยอกกับพี่น้องบ้านบ่อโพเนี่ยว่าเว้าคือกันกับไผเลยบ่ว่าแน่
ถนนหนทางนี่น่ะเนาะคันแม่นอีพัฒนาให้มันเป็น มองท่องเที่ยวอย่างที่ต้องมาขยายถนนก่อน
ย้ายถนน
เพราะมันอันตรายมันบ่มีหมองจอดหมองหยังเนี่ยนะ
มันจอดยากติ
จอดยาก
เบิดแล้ววะ โอ้ก็สิตั้งหน้าตั้งตาค่ายแต่เกียร์อย่างเดียวเว้ยเฮ้ย
บ่มีอย่างอื่นเกี่ยมเลยละ
บ้านบ่อโพ เป็นบ้านแรกของเขตนครไทยหรือเปล่าครับผมมาเจอบ่อโพบ้านแรก บอกผมหน่อยนะครับพี่น้องทางนครไทย โอ้ยภูเขานางงามจริงพี่น้อง อันนี้ยังค่ายเกลืออยู่ สุดทาง สิค่ายจนฮอดนครไทยพุ่นบ่ โอ้อันนั้นบ่แม่นต้มเกียร์ที่นะควรพงๆอยู่นะ โอ้ยบักหุงบักห้อยก็มี บักโกยบักโกยก็มี
จอดยากกำลังมีรถนำมา
จอดบ่ได้แล้วถนนขับแคบแทบตันพี่น้อง แล้วเป็นเส้นถืบพร้อมแซงกันก็ยากนี่นะ
แต่ที่
อันตราย ได้เลยนะมักมาสร้างบ้านน้ำภูน้ำผ้าเนาะหิมภูหิมผ้าเนาะ แต่ก็บรรยากาศดีเก่งก่อนนี่นะ แต่กินบ่มีรถมีลาเนาะมันก็อยู่น้ำภูน้ำผ้านี่แนวบ่ได้เที่ยวทางรถเนาะเฮ้ยเที่ยวทางย่างเอา ฮอดบ้านใดแล้วพอเอา บ่ออกจากบ่
ก็สิออกจากหน้าบ่อโพแล้วปะเนี่ย
พุ่นน่ะพี่น้องปลูกข้าวน่ะสะอ่อนบ่ ป๊าด ดีแต่เพิ่นยังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะ โอ้ยอยู่เมียงเลยนี่มันหัวโลนเบิดแล้วนี่จับบวชเบิดแล้วนี่นะ
ภูเข้านะ
โอ้เข้านะ
<coughs> ว่าดีเลยสุ
ป่าอ้อยเป็นป่าข้าวโพดเบิดแล้วเมียงเลยนะ ทางขวามือนี่สิ เป็นเหวเด้พี่น้อง ฉะนั้นเราต้องค่อยไปค่อยมา ถนนนี้อยู่บนถนนไหลเข้าทางซ้ายมือนี่สิเป็นไหลเข้าต้องระวังดินสไลด์ดินถล่มพร้อมบัดนี้นะครับฝนตกฝนลงนะ
อันตรายจังนะ
ทางซ้ายระวังดินถล่มทางขวาระวังตกเหวฉะนั้นขับรถขับลาต้องมีสติ ขับเร็วถึงป่าช้าขับช้าถึงจุดหมายขับ ช้าๆเทวดาคุ้มครองขับคึกขนองยมพระบาลจะถามหา ขับช้าๆจะอยู่กับพวงมาลัยขับไวๆจะอยู่กับพวงหรีด ฉะนั้นแล้วให้ค่อยไปค่อยมา มัชฌิมาปฏิปทา เดินทางสายกลางไปเลยไปกลางเลนเลย
เขากำลังอีมาห้ามว่าเจ้านี่บ่คนตื่นทำนะว่าแล้วบ่แม่นว่า ก็เลยเสาสงสัยตอนจะบอกเขาไปอยู่ตรงกลางนี่นะ บ่แม่นคักๆว่าเนาะ
นี่คือสิถนนใหม่เนาะเรียบไปจังนี้เนาะ
แม่น
โอ้ย ทางซ้ายนี่ก็ภูเขาหน่วยบักใหญ่เด้อพี่น้อง เขาบ่ได้ค่อยปีนก้อนให้เบิ่งจักหน่อยพุ้นนะ ภูเขานะ จะเบิ่งดุย จะเบิ่งดุย โอ้ย อยากอุ้มไปไว้บ้านจักหน่อยเด้เนาะ อยู่บ้านเฮาก็มีอยู่ล่ะ แต่บ้านเพิ่นก็สะออนบ้านเพิ่น งามเก่งพี่น้อง มันต่อเขตระหว่างเมืองเลยกับเมืองนครไทย เว้าเดียวกัน เว้าอันเดียว
คือจั่งภูเขาเป็นกำแพงกั้นไว้เนาะ เป็นฮั้วเป็นหยังกั้นกันไว้
เฮ็ดเป็นฮั้วติ
ภูเขาเป็นแนวเขต
นี่ เนี่ย เทียบเข้า สูงใหญ่ไพศาลพี่น้อง
เป็นบ้านอีก บ้านใหม่แล้วเด้อ มันออกจากบ้านบ่อโพมาแล้วอะ
จากบ่อโพเราจะมุ่งสู่บ้านอะไรของนครไทยต่อ อันนี้ห้วยน้ำเฟียว่าซั่นว่า นายกอันนั้น อบต. หยังก็ห้วยเหีย ห้วยเหียนี่ แม่นบ่คือ เพิ่นสิเบิ่งชื่อเจ้านายนครไทยไว้ก่อน ค่อยสิไปเป็นพิธีกร โอ้ย ยาวแล้วคลิปนี้นะ ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า